ด้านหลังเวที ไปเดี๋ยวไปหาบอสโจ
มาสมัครตลกไหมวะติไปหาหนุ่มโจไปบัดนี้
อันนี้ก็ครับ
ไปหาหนุ่มโจไป
ผมให้ไอ้ขมอดโทรไปแล้วครับ
บ่
ให้ไอ้ขมอดโทรไปแล้วเพิ่นบอกว่าให้มาเบิ้งหน้าเบิ้งตากันนะว่าซั่นเพิ่นยังบ่ทันได้เห็นผมอยู่ครับ
โอ้ให้มาดูหน้าดูตาก่อน
ครับ
ว่าจะเป็นประมาณไหนยังไง
ครับผม
มาแต่ไสก่อนลูก
มาตั้งแต่พุ่นละครับมื้อนี้มาตั้งแต่นั่งร่องนั่งร่องกันแล้วกันเนาะเฮามาแต่นั่งร่อง
นางรองชื่อว่าหยังก่อ
อันนี้ก็ครับ
ชื่อว่าจังไดก่อ
ซื้อผมบ่อีแม่
ชื่อเล่นชื่ออีหลีตลกตะเล็ก
อ๋อ ซื้ออีเล่นผมซื้อว่าเกมครับพ่อแม่เอิ้นว่าเกมครับ
อ๋อ ชื่อตลกเจ้าเดบาทนี่
ซื้อแล้วเขาเอิ้นบักเหลือครับ
บักเหลือ
ครับ
ม
บักเหลือหรือีท่านเหลือเหรอครับแม่
โอ้ ผู้ใดแนะนำมาเนี่ย
ผู้ใดเนี่ยไอ้ขมอดครับไอ้ขมอดแนะนำมากครับ
ไอ้คำมอดแนะนำมาเคยร่วมงานกันติ
บอครับ
โทรหาว่าอยากเข้าไป
โทษ
อันออดิชั่นตลกเด้ว่าซั่น
โอ้ มันเป็นตาบ่บัดติเอามาลองเบิ่ง
ครับ เอาลองเบิง
คันนุ่มโจให้โอกาสบางเทื่อมันจะอาจมันหาเทื่อเราหลับเนาะเราหลับไปก่อน
ยังบ่ทันได้เห็นเพิ่นอยู่ครับ
<laughs>
ยังบ่ทันได้เห็น
เอา จังไปหาเล่าเบิ่งล่ะหาเทื่อเรามีโอกาสหาเทื่อเราหลับเนาะ
ครับผม ครับเดี๋ยวสิลองไปหาเราเบิงนี่อยู่นี่เขามาข้างในนี่ว่ามันโอ้ดงยูทูบเบอร์ทั้งนั้นเลยเนาะแม่ก็เล่นแม่ก็มีช่องของเจ้าของเนาะ
มีแต่ยูทูบเบอร์ทุมีฮอดยูทูบบ้าพร้อม
มียูทูบเบอร์พร้อม
อันนี้ช่องของแม่สุภาพลำเพลินครัวลำเพลิน
ครัวลำเพลิน
ชื่อช่องครัวลำเพลินของแม่สุภาพ
เอาติดตามให้ด้วย
ครับฝากติดตามแม่ด้วยสาธุสาธุครับผม
ครับครับผม ครับ เอา
คุณแม่ของบอสโจ
เฮาจัง ว่าจังมาคุยกัน
ครับ
ตอนนี้ก็ไปหาบอสโจก่อนอันนี้แม่นหยังเดี๋ยวนี้เที่ยวจับเที่ยวบ่ายอยู่นี่
อันนี้ไม่แม่
ไม่โอ้
แมน อันนี้ไม่เล็กแม่
<laughs> ไวเลสไวเลสคนละว่ามันแมงกินูน
อ๋อมันคือแม่กินนุ่นคือกันเนาะ
เอาพอดีเด้บอสโจมาแล้วเฮ็ดจังได๋
บอสโจมาแล้วคุณเดมาพอดีตัวนั้น ซุปตาซุปเตอนั่นไป
มาแล้วมาแล้วแม่ผมมาแล้วผมมาแล้ว
เออไปหาเพิ่นไปหาเพิ่น ตลกมาใหม่พะนะพี่น้อง ตลกมาใหม่ว่าสั่นเอานุ่มโจมาพอดี
ออดิชั่นตลกกันมาฮอดแล้วครับ
เพิ่นสิมาออลสั้นตลกใหม่พะนะ
เดี๋ยวช่องสาวน้อยออกไปให้ผู้ชายก่อนให้ช่องผู้ชาย
น้ำแดงใส่น้ำแข็งก็น้ำเปล่าขวดนึง
ครับ อืม คุณนายแม่แจง
โทรหาผมว่าจะมา ออดิชั่นตลกครับ
มาแล้วบ่
คนละคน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 
คนละคนบ่ โอ้เอาว่ามาอยู่ไสล่ะบักละไอ้น้ำน้อง
อย่ามาสมัครตลกแล้วครับ
อยู่ไสล่ะลูก
อายุบ่ครับ ผมจะเกณฑ์ทหารครับ
23บ่
ครับผมจะเกณฑ์ทหารแล้วครับ ครับผมประมาณนั้นนะครับ มากับลูกครับ ครับ
ปล่อยที่นี่
เอาขออนุญาตพี่น้อง
เดี๋ยวแม่นี่อยู่นี่
ยัง
ผมไปพ่ออยู่ขอนแก่นคนคนเลย
แมนบ่ล่ะเอาจะว่าแมนบ่ล่ะเอา
โอ้ย มันแม่นี่ตัวนี้ไอ้มัมตัวนี้
ให้หม่ำโจกมก หม่ำโจกมก
จากกันมาก่อนตัวนี้ เดี๋ยวจะปล่อย ยังบ่ทันหูจักหัวข่อยตัวนี้เราว่ามัมพุ่นอันนี้เหลือเฟือ นั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน พอดีผมมาขอ
หม่ำโจกมก
นี่บ่โอ้ระวังท้ายไปแล้วล่ะต้องขออนุญาต
อันนี้คือสุกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ สุกแล้วเรียบร้อย
หมดเลยบ่ ตรงนี้เหรอครับ ท้ายไปแล้วเด้ เพิ่นกำลังมาอยู่ครับ มาถึงว่าหลักมันลงข้างเรา
แซ่บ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 แล้วพี่น้องค่ะ เหลือเฟือชาแนล เหลือเฟือชาแนล
น้อยเอาเงินมา
ก็นั่นดิ
ร้อย
สุกแล้วจ้า
กินแล้วครับเรียบร้อยแล้ว ผมมาเนี่ยผมมาถาม
สุกแล้วเรียบร้อยนะคะ อันนั้นเอาลงใต้แน่นั่น เอานั่นลงใต้ เอาลงใต้นะ ข้าว สุกแล้วเรียบร้อยนะจ๊ะ โอ้ มาโพด โพด
บ่ได้มีโอกาสมาจักเทื่อแม่จ้า งวดหน้าเดี๋ยวมาใหม่จ้า งวดหน้าถืกจะสาม ผู้เดียวจ้า
โอ้ย
มีสปอนเซอร์หรือเปล่า
โอ้ย
มีสปอนเซอร์บ่
เอา พี่น้อง คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าจั่งเบิ่งกันใหม่ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ